สวัสดีครับ ผมเติ้ลนะครับจาก Lucky Sound นะครับ วันนี้เตรียมส่งรถ
ไม่มีสัญญาณจีพีเอส
อีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Range Rover นะครับ Evoque นะครับผมคันนี้นะครับ อายุรถก็น่าจะ สักหน่อยหนึ่งละนะครับ วันนี้ลูกค้าอยากเปลี่ยนจอ Android นะครับผม ก็เรามีจอ Android บริการนะครับ ตรงรุ่นนะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับผม อันนี้ที่เห็นนะครับ เป็นจอไซส์ สิบ นิ้วนะครับผมตรงรุ่นนะครับผมอันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเดิมจอจะเล็ก เจ็ด นิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ เราใช้ของเดิมนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม อะไรต่างๆเนี่ยเราใช้ของเดิมนะครับ รวมแม้กระทั่งกล้องถอยหลังนะครับ เราก็ใช้ของเดิมนะครับ เราใช้ของเดิมได้เลยนี่นะครับ สามารถแสดงผลขึ้นจอนี้ได้เลยนะครับผม ลักษณะการทำงานก็จะคล้ายๆจอ Android ของ Benz บี เอ็ม อะไรต่างๆนะครับเมนูเดิมเนี่ยยังขึ้นโชว์เหมือนเดิมนะครับ เรายังสั่งงานของเดิมทุกอย่างได้ Data ข้อมูลทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้เปลี่ยนโหมดนะครับ เหมือนกันว่าถ้าสมมติเราจะใช้จอ Android นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนโหมดให้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ ก่อนนะครับ นะครับ โอเค ผมเปลี่ยนโหมดให้ก่อน พอเป็น Auxiliary ปุ๊บ แล้วก็กลับเข้าไปเป็นจอ Android ได้เลยนะครับ แบบนี้ พอเป็น Android เนี่ยมันก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับ มี Navigator นะครับผม เดี๋ยวเราเลือกเป็น Google Map ก่อนนะครับ อันนี้เป็น เป็นคล้ายๆเป็นไอคอนคีย์ลัดนะครับผม โอเคนะครับผม นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ Google Map ก็ใช้งานได้เลยนะครับ รองรับภาษาไทยหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมแบ็กกลับไป นะครับ กดตรงกลางนะครับ ก็จะเข้าสู่แอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราสามารถโหลดเพิ่มเติมได้นะครับผม ก็จะมี Play Store นะครับ ให้ลูกค้าโหลดนะครับ ลูกค้าอยากโหลดแอปต่างๆ ก็โหลดขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมโหลด YouTube Google Map อะไรต่างๆ ไว้ให้ลูกค้าใช้แล้วนะครับ นี่นะครับ ทัชสกรีนค่อนข้างเร็วนะครับ โอเค พูดถึงสเปคตัวนี้นะครับ สเปคตัวนี้เป็น ซี พี ยู เป็น Snapdragon นะครับผม แล้วก็ตัว แรมเนี่ยจะเป็น แรม แปด นะครับ สูงสุดณตอนนี้ในที่มีในท้องตลาดนะครับ แล้วก็ตัว ROM เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เพียงพอกับการโหลดแอปนะครับ เก็บข้อมูลต่างๆได้มากพอสมควรเลยนะครับ โอเค เสียงนะครับ คันนี้เป็นลำโพง Meridian ของเดิมนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับ โอเค ใส่ซิมได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากใส่ซิมก็ต้องนำซิมการ์ดมาให้ทางร้านใส่ตั้งแต่ ติดตั้งเลยนะครับผม นะครับผม หรือไม่ก็ใช้แชร์อินเทอร์เน็ตจากมือถือเราได้นะครับผม การใช้งาน สอง แอปก็ทำได้เหมือนกันนะครับ สอง แอปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้ได้นะครับ เหมือน Android ทั่วๆไป ก็การใช้งาน สอง แอปนะครับ ก็ทำงานได้นะครับ ง่ายๆเหมือนจอ Android ทั่วๆไปที่ครับที่เราใช้กันนะครับ ก็คือกดสี่เหลี่ยมด้านบนนี้นะครับผม แล้วเรามันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ สี่เหลี่ยมด้านบนนี้นะครับผม เราก็กดเลย มันก็จะย้ายไปอยู่ข้างหนึ่งนะครับ อีกอันนึงเราสมมุติเราอยากจะใช้ Map เราก็เลือก Map ขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็จะใช้งานทั้งสองแอปพร้อมๆกันได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้นะครับ ตรงกลางมันจะมี ขีดตัวเนี้ยเราก็ลากปิดไปนะครับ มันก็จะกลับมาทำงานแอปเดียวแบบเต็มจอนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้โอเค เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นเพลงจาก ยู เอส บี ได้นะครับ เราสามารถโหลดใส่ thumb drive มานะครับ แล้วก็เล่นได้เลยนะครับผม โอเคบลูทูธนะครับ มีบลูทูธตัวใหม่มาให้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ของเดิมก็ได้นะครับ ใช้ของใหม่มันก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็สามารถเปิดบลูทูธ Audio เข้ามาที่ตัวนี้ได้นะครับผม อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ Navigator ไปแล้ว ฟังเพลงไปแล้ว บลูทูธไปแล้วนะครับผม ตัวนี้มิเตอร์เป็นดิจิตอลนะครับ ปรับเปลี่ยนจากอของเดิมเป็นเข็มนะครับ ก็ เป็นฟังก์ชันสไตล์เท่ๆมาแบบนี้ให้นะครับผม ถ้าเราไม่ใช้เราก็กด Home ออกไปนะครับ สามารถต่อกล้อง ดี วี อาร์ เพิ่มได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คันนี้ไม่ได้ต่อนะครับผม โอเคนะครับ Setting นะครับผม เราสามารถเข้าไปปรับได้หมดเลยนะครับ การใช้ซิมการ์ด การใช้อินเทอร์เน็ตจากแลนเอ่อจากจาก Wi-Fi นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ติดตั้งจอ Android ในรถยุโรปแบบนี้นะครับผม เราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทางด้านนี้โดยเฉพาะนะครับผม ก็ติดต่อสอบถามเราได้นะครับ ที่ Luckysound Proshop ครับผม ขอบคุณครับ